เอาเลยครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2นะครับกับรายการ Block Out นั่นเองครับผมและช่วงนี้นะครับก็ค้างมาจากช่วงที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาราศีนะครับของชาวราศีมังกรนะครับและเราค้างกันอยู่ที่เรื่องการงานจบไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะต่อไปในเรื่องของการเงินจ้าในเรื่องของการเงินนะคะเขาบอกว่ายังมีจังหวะในโชคลาภที่ดี
ครับผม โอ้เป็นคือว่าปีนี้เนี่ยชาวมังกรจะมีโชคลาภในเรื่องการเงิน
ถูกต้องค่ะ
อู้ดีอะอยากเกิดราศีมังกร
ส่งผลนะคะให้เงินหมุนเวียนการใช้งานตลอดปีนะคะแล้วก็แต่
คือแบบเอาเงินวางไว้ปุ๊บเปิดพัดลมเงินหมุน
หมุน <laughs> เหมือนพายุเฮอริเคนอะ <laughs> อุ้ย อ่ะก็ตามนั้นนะคะตามที่พี่เมย์บอกไปนะคะแต่ดวงสำหรับการนี้นะ
ตามนั้นอะไรวะ
<laughs> แต่ดวงสำหรับ
หมายถึงว่าเขามีเงินหมุนเวียนดี
ปีนี้ใช่เงินหมุนเวียนดีนะคะแล้วก็แต่ปีนี้เนี่ยเขาบอกว่ารายจ่ายเนี่ยค่อนข้างหนักไปนิดนึงนะคะ
ส่วนมากจะหนักไปเรื่องของการเดินทางนะฮะแล้วก็บริวาร
แล้วก็ให้ลูกหลาน
ใช่นะครับแล้วการเดินทาง
ถูกต้อง
น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าปีนี้เนี่ยนะฮะราคาค่าแท็กซี่
ของขึ้น
น่าจะขึ้นนะฮะของน่าจะขึ้นหลายอย่างเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็ต้องสูงเป็นธรรมดา
ใช่ ถูกต้อง
นะครับลูกหลานเนี่ยพอค่าใช้จ่ายมันสูงไม่พอ
ค่าเทอมก็สูงขึ้น
สูงขึ้นปุ๊บก็ต้องมาขอเรา
ค่าอาหารก็สูงขึ้นก็ต้องขอเรา
แล้วก็ต้องมาขอเรานะฮะก็ต้องถือว่าธรรมดาครับเรื่องนี้นะครับผมทำใจไว้ได้เลยฮะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะการเงินขึ้นทุกปีค่ะ
เรื่องต่อมาผมเชื่อว่าทุกๆคนนั้น
ย่อมมี
ย่อมมีครับเพราะว่าสิ่งนี้ทำให้โลกของเราเคลื่อนไปได้ครับนั่นก็คือเรื่องของ
โลกหมุนด้วยความรัก
ถูกต้องนะครับคือความรักนั่นเองอะตัวเองอะ
ทำไมอ่ะ
นะครับชาวราศีมังกร ในปีนี้นะครับเรื่องของความรักนั้นต้องขอบอกว่าคนที่ซิงเกิลอยู่
ค่ะ
นั่นคือคนโสดอยู่นะครับเตรียมที่จะ
คนที่โสด มีคู่
เฮฮาปาร์ตี้ได้เลยนะครับเพราะคุณเนี่ยกำลังจะได้เจอ
เพราะว่าจะโสดต่อ
คุณเนี่ยกำลังจะได้เจอเนื้อคู่แล้วฮะต้องขอบอกเป็นโชคร้ายของคุณมาก
ทำไมอ่ะ
ฮะการโสดความโสดเนี่ยต้องขอบอกว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้เราแล้วคุณจะไปไหน้ก็ได้จะไปนู่นไปนี่ไม่มีใครมาโทรตาม
สละโสด โอ ไม่ อันนี้คือคำปลอบใจของคนที่ไม่มีแฟน
ปวดเขาดาวคนเดียว
นั่นน่ะสิเหมือนกันนะคะไม่เป็นไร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 
น่าสงสาร
น่าสงสารอ่ะ
ไม่โทรหาพี่นะจะได้เขาดาวพร้อมกันคนโสดคนโสดนะ
สอน
เอาเลยครับก็เรียกได้ว่านะฮะแต่บางคู่ครับที่เกิดว่าคุณไม่ได้โสดแล้วคุณมีคู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะครับจะขอบอกว่าความรักของคุณนั้นจะพัฒนาขึ้นครับความสัมพันธ์คุณจะแน่นแฟ้นกระชับเบ่งบานขึ้นมากขึ้นครับเอาเป็นว่าจะเป็นแบบไหนนั้นติดตามในช่วงของปีนี้แล้วกันชาวราศีมังกรดูกันดีๆนะครับดูแลคนรักของคุณให้ดีๆครับ
เบ่งบาน ใช่ค่ะเขาบอกว่าจะมีเวลาดูแลกันมากขึ้นด้วย
นะครับ
นอกจากนั้นค่ะเรื่องทางด้านสุขภาพนะคะเขาบอกว่า
สุขภาพ
ชาวราศีมังกรเนี่ยระวังเรื่องข้อกระดูกอักเสบ
โอ้โหไปทำอะไร
เกี่ยวกับไขมันร่างกายนะคะอาจจะแบบกินเยอะเกินไป
ไม่ใช่ข้อกระดูกอักเสบข้อกระดูกอักเสบเนี่ยเกิดจากว่าเรื่องของความรักคนที่มีคู่แล้วเนี่ยเขามีความรักที่แน่นแฟ้นมากขึ้น
กอดกันแน่นเกิน
กอดกันแน่นขึ้นกระดูกก็เลยเสื่อม
งั้นก็ต้องไม่มีแฟน
ไม่ต้องไม่มีแฟนไม่ต้องโสด
อะไรเนี่ย
นะครับอ่ะแล้วไงต่อ
อ่ะ แล้วก็บอกว่านะคะในช่วงประมาณเดือนธันวาของปีนี้ จะน่าเป็นห่วงมากๆควรจะเลิกกินอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย
ทำไมอ่ะ
ดีๆเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเอง
ผมว่าพี่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ว่าจะชาวราศีไหนก็เสี่ยงนะกับการที่จะต้องเป็นโรคไขมันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนไทยชอบทานอาหารจุกจิกกินได้ทั้งวันจังฟู้ดอาหารที่มีน้ำมันมากเลยก็ขอให้ทุกคนดูแลร่างกายตัวเองให้ดีๆแล้วกันนะครับตลอดปีนี้นะครับสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเอาเลยครับสิ่งที่ผมทำนายไปนะฮะของเราชาวราศีมังกรเนี่ยก็สรุปได้ว่าความรักดีครับการเงินก็ดีนะฮะแต่มีรายจ่ายนะครับการงานก็ดีคือดีทุกอย่างเลยดีกว่าชาวราศีมังกรแล้วก็สุขภาพนั้นค่อนข้างที่ต้องระวังตัวเป็นอย่างมาก
จังฟู้ด ต้อง ถูกต้องค่ะแล้ว
เอาเป็นว่าเรามี
เรามีเสียงโชค
มาดูกันว่าคำทำนายของผมนั้นแม่นจริงหรือเปล่าวันนี้ครับเราได้มีกล่องแพนโดร่านะฮะที่จะมาเปิดว่าทำนายดวงและเป็นกล่องปรำปราจากนิยายกรีกที่เราเนี่ยไปขุดค้นมานะฮะจากใต้มหาสมุทรแอตแลนติกอยู่ตรงร่องน้ำนะฮะที่องศาที่ 37.85 องศาลิบดาเหนือตะวันออกทางใต้ของ
ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้มีสาระอะไรเลย
ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะฮะครับเอาล่ะเดี๋ยวขออัญเชิญครับกล่องแพนโดร่าครับมาทำพิธีครับ
บัวบั
มาฮะ
ว บัว
มาแล้วครับมาแล้วครับ แม่เดี๋ยว
พรีเซนเตอร์
ร้อยวันพันปีมันไม่เคยมีกล่องมีกล่องวางให้หน่อยวางให้หน่อยครับพี่มาครับรบกวนนะฮะ
พี่เมย์กลัว
อะไรเนี่ยในกล่องมันมีอะไรเดี๋ยว
พี่เมย์กลัว
มีอะไร อู้ไม่เอามาต่อยเปิด
ไม่เอามันเป็นของพี่เมย์อ่ะเขาบอกมาว่าให้พี่เมย์โดยเฉพาะใช่ไหมคะให้พี่เมย์
เปิดเลยเหรอไม่เอาอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยของขวัญปีใหม่ไงพี่เมย์โอ้
มันบินออกมา เหรอไม่เอาไม่กลัว
พี่เมย์เร็วๆยังไม่ทันเปิดเลยไปเปิด
มาต่อยเปิดดิ
พี่เมย์เปิด
โอ้ โหแม่งมืดอ่ะมันมืดอ่ะ
เปิด
โอ้โห
อะไร
เรียกได้ว่านะชาวราศีมังกรในปีนี้ครับจะมีโชคลาภของจริงครับ
โอ้โห
ของจริงเลยอันนี้คือ นี่ฮะ มีลาภครับนะฮะ แล้วก็มีโชค
มีช้อนส้อมไหม
ฮะ
มีช้อนส้อมไหม
นี่อะไรเนี่ย
ไข่มุก ไข่มุกเราก่อน
แหม่ตลกนะทีมงานรู้สึกกลัวเลย
โอ้เราก็ตกใจนึกว่ามีอะไรนะคะ
นะฮะ เสียลุกเลยนะครับ
<laughs> เสียลุก
นี่ครับชาวราศีมังกรครับกล่องแพนโดล่าได้ทำนายมาแล้วฮะคุณจะมีลาภนะฮะ
ให้กินตลอดทั้งปี
ใช่แล้วครับผมเอาเป็นว่าครับราศีต่อมาเลยดีกว่าฮะ
สำหรับราศีอะไรคะราศีกุมค่ะราศีต่อมานะคะเป็นราศีกุมราศีกุมคือ เขาบอกว่าสีที่เป็นมงคลในปีนี้ไม่ใช่
ราศีกุม
กุม ราศีกุมในปีนี้เขาบอกว่าสีที่เป็นมงคลนะคะคือสีเบจค่ะ
สีเบจ
สีเบจอะสีพื้นนะคะสีแบบสีครีมอะไรประมาณนี้นะคะ
เอาเลยครับมาดูในเรื่องของการงานดีกว่า
ค่ะ ค่ะเป็นไงคะ
ของชาวราศีกุมครับ คุณนะฮะชาวราศีกุมนะฮะต้องขอบอกว่ามีแนวโน้มในการลงทุนโดดเด่นมากเป็นพิเศษครับ
ค่ะ
คือไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรเนี่ยก็อาจจะเกิดประสบผลสำเร็จก็เป็นได้นะครับผมลูกน้องและแต่ที่ต้องระวังเลยนะฮะปัญหานี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับคนที่ดำเนินธุรกิจของตัวเองธุรกิจส่วนตัวหลายๆคนนะฮะนั่นคือเรื่องของลูกน้องและบริวารครับต้องระวังเป็นพิเศษเขาอาจจะหักหลังคุณเขาอาจจะโกงเงินคุณ
ถูก อืม อืม ก็
เนี่ยหักหลังนี้ไอ้บ้านะครับ ซึ่งจะสร้างความหนักใจให้คุณนะฮะแล้วก็จะทำให้ธุรกิจของคุณนั้นย่ำแย่ลงไปอีกนะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวังครับของการทำธุรกิจทางด้านการทำงานของชาวราศีกุม
ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของการเงินค่ะสำหรับการเงินของราศีกุมนะคะดวงปีนี้ค่ะยังควบคุมได้ดีแล้วก็โชคลาภของคุณนะคะส่งผลได้ดีอีกด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะคุณยังมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะคะแล้วก็ทางเขาบอกว่าทางด้านการเงินเนี่ยเขาบอกอสังหาริมทรัพย์ดีมากๆเลย
อร่อยไหม โชคลาภ โอ้โหการทำธุรกิจหาสังหาซิมมารับนี่ดีมากเลยใช่ไหม
อ สังหาริมทรัพย์ค่ะ ริมทรัพย์ มัวไปใหญ่แล้ว
ก็คุณเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยไม่แค่เรื่องของอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น
ค่ะ
คุณยังมีโอกาสนะฮะที่จะได้รับดรมกอีกด้วย
มรดกค่ะ
นั่นแหละนะครับผม เอาเลยครับเรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะสนใจนะฮะในเรื่องของความรักนั่นเองชาวราศีกุมครับต้องขอบอกว่า เกณฑ์ทางด้านความรักครับชาวราศีกุมคุณจำไว้เลยนะฮะว่าคุณคือราศีที่มีเสน่ห์มากที่สุดใน12ราศีครับโอ้โห
เสน่ห์ โอ้โห อยากเกิดราศีนี้จึงเบย
พี่ไงพี่เกิดราศีกุม
เหรอกุมอะไรอ่ะ
พูดไม่ได้ เอาเลยครับคนโสดครับเตรียมเฮครับเพราะว่ายังไงเนี่ยในปีนี้
เรายังโสดอยู่เฮ
ขอยังโสดอยู่ไม่ใช่บ้าความโสดนะฮะในปีนี้เนี่ยยังไงคุณก็จะยัง
้
ไม่ใช่ยังเนี่ยคุณจะได้พบเนื้อคู่ในปีนี้อย่างแน่นอนครับสำหรับชาวราศีกุมนะฮะแล้วก็จะได้พบคนที่ถูกใจและสานความสัมพันธ์ทางเพศกันต่อไป
ทางพันธรรมดาค่ะไม่มีทางเพศค่ะ
อ๋อเหรอ ไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่ะ
สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วครับความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองคนนั้นเหมือนเช่นคนราศีมังกรครับก็จะแนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้นไม่แน่นะฮะคุณอาจจะได้ลูกได้ลูกได้บุตรในปีนี้ก็เป็นได้ครับ
ฟันธงค่ะ เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อทางด้านเรื่องสุขภาพกัน
มาดูว่าชาวราศีกุมนั้นปีนี้สุขภาพจะเป็นยังไงช่วงหน้าครับกับ Block Out ฟันธง
ฟันธง